เฮาสิย่าง พอมังๆแหน่จักหน่อยเฮาหอยหยังก่อนนะ
หอยหอยปังครับ
หอยปังเนาะหอยกระต่ายบ่แม่นบ่
แมนครับ
อ๋อหอยกระ
เอาละเอาละเอาละ
โอเคครับผม
สู้แล้วละสู้แล้วละ
เอาใส่บะเขือคืนลงไปก่อนครับ
อืม
โดนบักพริกความ
เรามาพี่กลัวมีละ ลมซื้อแจ้งเวียนอู้
เอาของอ่านมาใช้หน่อย
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พ่อๆกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าเด้อแม่เนี่ยพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะ หนูครับหนูกับหอยรังสรรค์ออกมาเป็นลักษณะจั่งใดพี่น้องติดตามเบิ่งครับ ลุงแบงค์ถูกถูกถูกผีเบ็ดเข้าสิงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคเฮาครับผมพี่น้องครับ
ท่อนใดมาครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ มันบริกินหอยดนนะ
เพิ่มความรังเฮาเนี่ย
เออมันซื้อหอยมาฝากคุณว่า
นี่ พี เอส เฮาครับผมพี่น้องครับ
นะฮะจะใส่เบ็ดร้ายแล้วว่าจะซื้อกินกินหอยเนี่ยแล้วมันเลยซื้อหอยมาฝากแล้ววะ
พี เอส พี เอส เฮาซื้อหอยมาฝากเนาะ
ใส่แต่เบ็ดร้ายแล้ววะบ่กินบ่กินหอยแล้ววะ
หอยไปกินเกลือ
เออ ดึงดึงเดินก็ไม่ใส่แต่เบ็ดยาวแต่เบ็ด
จงไว้ด้วยมาเลยครับมันสีเน่า
ตอนนี้ก็ตำพริกแกงแล้วครับผมพี่น้องครับ พริกแกงเฮาก็สิมี มีพริกแกงหัวหัวพริกแกงแล้วก็เอ่อ พริกไทย กระเทียมข่า ตะไคร้เฮาใส่ลงไปครับผมอ่าพริกแกงพื้นฐานเฮานั่นล่ะครับผมพี่น้องครับบ่มีหยังหลาย หนูใหญ่ก็ตัวนี้ผมอันนี้ ไปตบมากับเฒ่าแก่มื้อนั้นไปไต่กบก็เลยไปเห็นมันแล่นเลยก็เอาเอาอันนี้ตบเอา เอาด้างตบตบเอา แล้วก็มีเอียนนำครับแต่เอียนนี่เฮาจักจักจะเฮ็ดเมนูจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ เอียนนี่เอือบมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงหลักก็สิมี ผงชูรสแล้วก็รสราชามีรสหมูรสไก่ครับผม
เฮ้ยหอยครับ มักหอยป่ะครับ
มันก็มักอยู่
มักอยู่
แต่ว่าถ้ามันบางหอยมัน ถือกินที่เนาๆในจังหน่อยเด้อมันจะมันหอมดีแหละ
โว้ย ตัวเน่าผมคัดออกแล้วครับ
บอกว่าพ่อโจนี่มันหอมเนี่ยน่ะ
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้
มันแซ่บเนี่ย ว่า ว่า
ช่องเบาเอ็ดโอโมเด้อพี่น้องเด้อติดตามด้วยครับผมพี่น้องครับเมนูเฮามื้อนี้
หอยเน่าผมเอาออกมาแล้วครับ
มื้อนี้เฮาก็สิมีของฝากจากไอ้ไอ้ดาบสุรพงษ์เฮาเด้อพี่น้องเด้อครับหมักพริกคือเก่าครับผมจาก อ่าสวนผึ้งราชบุรี เพิ่นฝากมาให้ให้โดนแล้วล่ะแม่พอดีแม่เฒ่าเลารับไว้ให้เบิ่นเท่านี้ ก็เลาเข้าโรงพยาบาลก็เลยบ่ทันได้เปิด <laughs> บ่รู้ว่ามันอยู่หม้องใดอ่ะพี่น้อง หมักพริกฮู้อยู่เลาส่งมาให้เดี๋ยวเปิดกันครับ
เดี๋ยวส่งไทยแม่นำ
ตำพริกไทยอันนี้ใส่ไปแล้ว
เปิดถ่าเลย
โอ้พริกไทยดำพริกเอ้าพริกไทยหยังวะ
พริกไทยดำ อืม
พริกไทยแบบอันนี้ตัวนี่
นี่ยังไงเขาว่า อ่ะ
อืมพริก
ที่หัวมันทั้ง
พริกไทย V Thailand
อืม
ยี่ห้อ V Thailand ครับ เอออู้นี่พริกไทยแบบขาวๆแล้วก็มาให้
อืม
โอ้ว่าแต่เราเปิดซ่าบ่เนาะ
สองอย่างโอ้เปิดสายเลย
มาตำใส่อันนี้เราตำเราตำเครื่องแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ากับว่าเป็นยังนะแต่ว่าก็ขอบคุณพี่น้องละขอบคุณ
อืม
ขอบคุณพี่แล้วเนาะเราส่งมาให้เนาะ
ครับผม อ้ายดาบสุรพงษ์
ครับคุณส่งส่งแล้ว
จากสวนผึ้งครับผมพี่น้องครับเบ็ดยังบ่ทันได้ส่งให้เลาอยู่เฮ็ดอัน
เออ
หมากมันแล้วแล้วเหลือแต่คัน <laughs> นั่นล่ะครับผมพี่น้องครับนี่ล่ะของฝากแต่นี่ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงโอ้เราให้มาหลายห่อตัวรวมรวมนี่ พริกแห้งก็มี โอ้ จังกึ่งเลยโอเค
เอา เอาหายาพักเลยตอน
อืม สุดยอด นี่ เอาละ
เอาเลย
ขอบคุณอ้ายหลายๆเนาะเถ้าแก่เนาะ
อืมขอบคุณหลายๆแล้วหลายๆเด้อครับ ตรงแนวแซ่บๆเผ็ดๆมาให้
จวดจวด
<laughs> แนวจวด
แนวแต่เรามัก <laughs> ครับผมพี่น้อง
แนวจวด
ฮ้อนก็ฮ้อนนะครับ
จังหวะนี้ก็ เลือกบักหอยล่ะครับผมพี่น้องอ่า ตัวนี้เป็นบักหอย หอยหอยหยังก่อนนะ
หอยหอยปังครับ
หอยปังเนาะหอยกระต่ายบ่แม่นบ่
แมนครับ
อ๋อหอยกระต่ายอันเดียวกันอยู่บ่
มีหอย มีมีนี่หอยปัง
อืมโอเคหอยปังนี่แซ่บ
นี่ตัวนี้หอยหอยปังสีใหญ่
อืม
นี่กระต่ายครับ
โอเคครับผม
กระต่ายน้อยกำลังแต่พอตัว
เอาละเดี๋ยวขอ อันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เราสิย่าง พอหมังๆแหน่จักหน่อยเราก็สิมา สับแล้วก็เอามาเฮ็ดคล้ายๆแบบ เอาะคล้ายๆแบบอ่อมนะครับผมแต่ว่าเราใส่พริกแกงครับผมพี่น้องครับ รสส้มนี่เราสิใส่บักขาม บักขามอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เสียด้วยหอย ไผบ่ได้กินบ่หอยนอนบ่หลับแท้เนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็บ่ได้กินให้นอนบ่หลับอีเด้
กินหอยแห้งดีครับผมพี่น้องครับ โอเคติดตามด้วยครับ
แต่มันน่าสิเอาบ่หอยอีกแบบหนึงมาให้หอยแย่เด้
<laughs>
เอาบ่หอยมานี่แบบนี้แย่เด้เว้ย
<laughs>
มันหน่วยหน่อยโพด
เออ
ตอนหน่วย
มันหน่อยมันหน่อยมันดีครับ
เอาหน่วยใหญ่ๆมาให้แย่
กับข้าวบ้านๆเราเด้อครับผมบักหอยแล้วก็หนูนาหนูโทนเราครับผมพี่น้องครับ ใส่ด่างตบเอา โอ้ใหญ่คักนี่กำลังเหลืองงามเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้ได้ที่แล้วครับโอ้ลุงแบงเข้ามาแล้วครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
หนวดเสียแล้ว
นี่ละเอาไรแถ
ได้ได้ยินข่าวว่าผีเบ็ดเข้าสิงอย่างจังเลย
ไปได้มาแล้วโลหนึ่ง
<laughs>
มันนอนมาหลับ
โอ้ยเอาพี่น้องครับนี่นะเมนูเฮา
ก้อยหอย ซ้ำ ไม่ต้องขัวหรอกเว้ย จูเจียวกิโลดไว้อย่าง
<laughs> มันหอมป่ะ
มันเป็นแต่แสบ
มันเบิ่งต่างกันนะ
แล้วมันบ่มันบ่
มันมันน้อยๆมันบ่แห้งเออมันกำลังเริ่มมัน
มันน้อยๆมันมันดิ้นบ่คันคันมันดิ้นดีๆนี่มันมันเลยมันดิ้น
มันอยู่ไสครับ หนู
อีมันมันอีหยังนี่นี่
มันหยังมันหนูเนี่ย
อืม
โอเคเสร็จแล้วเหลือแต่ปรุงที่นี่โอ้ไหมซะเนาะ
ติดตามครับผม
ขัวตัวนี้สีใหม่ๆก่อนจักสิเฮ็ดอ่อมจักสิเฮ็ดเป็นออกมาเมนูใดเด้อมื้อนี้เด้อแต่ว่าสิใส่น้ำอ้อๆนะ
คั่ว คั่วไปก่อน
เดี๋ยว จัดการแล้วครับโอ้ยใส่หนูลงไป
โอ้ยตอนนี้สิตอนไง
เออ
อ๋อเห็นละ
ผู้ละสามตอนมันก็เบิดติเนาะ
เออ แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้แล้วครับ
บ่เอ็ดโอโม
คือสิแซ่บอยู่
ย่อมาจากแฟบพุ่นว่ะ
โอเคเฮาเหยาะน้ำลงไปหน่อยๆเนื้อมันเริ่มหดแน่ละ
รสราชาอู้แซ่บเลยมักป้าดีเลยเด้อ
รสราชา มักปลานี่สุดยอดครับเรื่องมักนี่
ฮัลโหล
มาค่อยๆต้มไก่ให้แม่กินข้อยก็ใส่แต่ตัวนี้ติ
เออ
มันมีรสไก่รสหมู
ศูนย์แปด
อืมแซ่บไหมผงชูรสแล้วก็รสราชาน้ำปลาน้อยๆแค่นั้นเองแซ่บ
ศูนย์สี่ตัว อืมต่อแปดห้าอ่าศูนย์แปดสอง
โอเค
สุดยอดครับผม
หกเก้าห้า
แล้วเขาว่ามันแซ่บอยู่แล้ว
หกเจ็ดแปดแปด
แซ่บ บ่ต้องว่าโอเค
สุดยอดครับ
เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวเราเติมน้ำ
โอเค
เดี๋ยวจังหวะนี้เราสิเติมน้ำอีกจักหน่อยครับให้มันอูๆๆครับแต่เราสิใส่บักเขือคืนกับยอดบักพริกลงไป
เอาเอาเอาอ้วตัวจังซี่ไปยังบ่ต้องเติมน้ำ
ได้เดี๋ยวให้มันบกเด้ให้ให้เนื้อหมูหนูมันสุก
เอาละเอาละเอาละ
โอเคครับผม
สุกแล้วล่ะสุกแล้วล่ะ
เอาใส่บักเขือคืนลงไปก่อนครับเราสิให้น้ำเป็นแบบจั่งซี้ละ
โอ้บ่ได้เจ้าเขาเนาะ
บ่ได้สด
มะขามเปียกใส่แล้วบ่มันบ่ได้ใส่
ผมใส่บักขามสด
บ่โอ้
ใบกะเพราครับใบกะเพราควายแล้วก็ยอดบักพริกครับผม
อืม
ใส่ลงไป
อ๋อมันสิได้ออกน้ำนัวใส่กัน
นี่แหละคล้ายๆออกอ่อมไปเลยเดี๋ยวบัดบอกไงคือแกงเผ็ดไปซั่นนะ
เนาะ
เนาะ
แม่น
อืม
แกงเผ็ดหนูเนาะ
อ่าแกงเผ็ดหนูครับ
แต่กินได้บ่น้อข้อยเนาะบัด
นี่แกงเผ็ดหนู
อืมฟังแต่สิว่าแกงเผ็ดเนาะ
เสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ใส่ใส่ลาซาแล้ว
ยังไงเดี๋ยวใส่ข้าวคั่วอีกก่อนจักหน่อย
โอ้ยตาตาส่ำนั่นเนาะตายืดขึ้นมาแฮง
นี่ก้อยหอยครับผม
อันว่าหอยข้อยละมักโลดเด้
บ่
อืม
บ่ต้องเผ็ดเนาะ
บ่ต้องเผ็ดข้อยทอดบักพริกให้แล้วบ่มักเผ็ด
โอเค ตัวเดียวขอรอ
เรียกไปจังได
เออใส่ก่อน
เอาติดตามมาครับผมก้อยหอยเฮามื้อนี้เมนูแซ่บๆหอยกระต่ายบ่
หอยกระต่าย
โอ้ น่าจะเอาโตมันนะน่าจะเอาหอยมัน
เดี๋ยวน้ำปลาอืม
ติดตามมาครับผม
แกงเผ็ดหนู ใส่บักเขือคืน ก้อยหอยครับผมพี่น้องครับ ก้อยหอยกระต่าย ทอดตากะแตน จากสวนผึ้ง
อืม
โดยบักพริกความ
เรามาพี่กลัวมีละ ลมซื้อแจ้งเวียนอู้
<laughs> ลงแบก
ตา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 
แจ้งให้เรา
โอ้
มะเขือคืนนี่กรึบกรึบกรึบดีเลยพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้เป็นแกงหนูเนาะ
อืมแกงแกงเผ็ดหนู
แกงแกงหนูเนาะ
ครับ นี่ก็
แต่ว่าก็บ่ได้ก็ว่าพิษ
เมนู
พิษอย่างเดียวเนี่ย
เอ้ยมันนี่นะครับ
พิษอย่างเดียวบ่ได้ใส่เพีย้เนี่ย
เอ ยปลาเป็ดหนู
ตายดินบ้างบ้อง
เอ้ยเบิ่งกับแก้วครับ
ดิน
เสียบอะไร
ดินบ้างเห็นดินบ้างคุณแม่ว่าดินบ้าง
ฮะ บ่บ้านเหรอครับ
ใส่ใส่ลิ้นหลาย
เอ้ย
คุณแม่คุณใส่ดินไหนไว้
บ้อง
ใส่พริกกระดาษไปแล้ว หัวไม่ไหม้เลยบัดเนี่ย
จวดๆเลย
อืมทั้งขัวทั้งทอดมันนี่
<laughs>
แซ่บเลยแต่ว่ายอมรับ อืมเด็ดรสชาติดี เผ็ดดี
ครับผมหนู หนูย่างมังๆแล้วมาสับแกงเผ็ดครับผมพี่น้อง
อยากเผ็ดอยู่ มัน กินสุดเล็กหลายว่าเลี่ยนมันบาง ใส่เบ็ดหลาย
หนังแล้ว
มาพี่น้องกินข้าวครับ ขวหนูใส่บักพริก
ใส่ดินร้ายหน่อย
ขวหนูใส่บักพริก
ขวหนูยังแกงเผ็ด
โอ้
แกงเผ็ดหนู เอ้ยนี่ก้อยหอยกระต่ายก็โอเคเด้ครับผมพี่น้องแซ่บอยู่
น่าจะเอาหอยมันมาน่าจะเอาโตมันมาเลย
บ่
อืมกระต่าย เอาแต่หอยมันมามัน
อืมจนเอาหอยก่อน
บ่
จนหลังจะค่อย
เอาโตมันออก
เอาโต
อืม
นัวดีเนาะ
ป้านไหนเสียเฒ่าแก่สิไปใส่เบ็ดเดียน
หืม
ยันเสียเสียมบ่ค่อยบ่หันไปเดียน อยากพ่อโพดเดียน
กำลังบ่บริกรรมคาถาอยู่
บ่โอ้เพิ่นเพิ่นก็
บ่ว่าเราต่อต่อให้ลุงแบงไว้ก่อน
นั่ง บ่
อ่าให้ลุงแบงได้ป้าไปก่อนว่าซั่น
ต่อข่อยก็ได้หลายกว่าแล้ว <laughs> ข่อยได้หลายแล้ว
ครับมีกรอกสองตัวเนาะ
อืม นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่งสมาธิเข้าซ่านที่เนาะฝึกวิชาบ่ มันย่านมันเสียแซมคือเขาซ่ายนะเห็นบ่เพิ่นก็แขนน่วมเลยนะบ่เพิ่นก็เลยคล้องแซมตลอด
อย่าอะไรอย่าอะไร กินหอยก่อนตอนนี้กินหอยก่อน
บ่
กินหอยก่อน เดี๋ยวกินหอยเย็นจะสิสิไปแล้ว
หลายไปเลย บ่ไปเดียว
เออแต่ไม่ทำลูกแพงน่าจะเดี๋ยว ยันลูกแพงในป้าหน่อย
แต่ก็แม่นอีหลีเลยเนาะ
แต่ต้องอยู่ในป้าบ่อนลาย
ใช่
ฟังทั้งไปนี่ เอาเบ็ดเผือกใส่คือเบ็ดเผือกเข้านะไงเนี่ยใช้คือเบ็ดเผือกเข้าอย่างเงี้ย ยันขี่เลื่อนเข้าลงไว้เนี่ยเป็นช่วงเป็นช่วง
ครึ่งเลยพี่น้อง
ที่ที่ผ้า
ถึงเลยนะ
ต้องมีเรื่อง
เลย หืม ที่ผ้าเลย ดึงพูดสิดึงผ้า เสือนะ
แต่ว่าพิษแต่ว่าบ่ได้ใส่เพียนะ
เนาะ
ออกขมๆแน่เนาะ
งานที่จ้องเพียเนี่ยเนาะจ้องเพียนะ มื้อนี้เมนูสุดยอดเลย บ่ได้หอยซื่อๆเด้หนูพุ่น นอนดับบ่ได้บ่แรงเนาะ
หนูหอย
หนูหอย
เมนูหนูหอยครับผมพี่น้องครับ
อองชอบเลย
ฮึบ
โอ้ย เอากระหวัด
อ๋อทางเพชร
แกงกระเพ็ดโอ้ย
ทางรถเพชรได้จังนั้นล่ะแต่ว่าสิเพชรฮอตตี้สี่บ่
โอ้ ย
อู้